สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกคน Admin Ploy กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวหนังสือที่น่าสนใจมากๆ วันนี้แอดมินจะมาเล่าถึงแต่งงาน3ครั้งกับปลาเค็มเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นผลงานของนักเขียน Bikabi ที่แปลโดยจื่อซินค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เราจะได้พบกับชีวิตของลินชิงอวี ผู้ที่ต้องแต่งงานเพื่อแก้เคล็ดในวัยเพียง 18 ปี โดยการแต่งงานครั้งนี้กลับกลายเป็นการเริ่มต้นภารกิจที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความไม่แน่นอนค่ะ ในค่ำคืนมงคลสมรส ท่านโหวน้อยที่เป็นสามีของหลินชิงอวีป่วยหนัก และดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจอะไรมากนัก แอดมินเข้าใจว่าการแต่งงานของเขาทั้งคู่จะมีความพิเศษแค่ไหน เมื่อเวลาได้ผ่านไป ท่านโหวน้อยกลับจากโลกนี้ไปอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด หลินชิงอวีต้องเผชิญกับการสูญเสียและเตรียมตัวเป็นม่าย แต่ความโชคดีของเธอก็มี เมื่อแม่ทัพใหญ่ผู้มีชื่อเสียงตัดสินใจมาสู่ขอตนค่ะ การตัดสินใจของหลินชิงอวีเองคือการปฏิเสธ แต่เมื่อแม่ทัพใหญ่พูดว่าขี้เปลี่ยนคู่คงเดิม เธอก็ตามใจและตกลงแต่งงานอีกครั้ง หากแต่กลายเป็นว่าความโชคร้ายวาเซาหมายถึงการสูญเสียคนที่เธอรักอีกครั้ง เพราะแม่ทัพใหญ่ไปตายที่สนามรบ ท้ายที่สุดเธอกลับต้องเผชิญกับการเป็นภรรยาของฮ่องเต้อย่างที่ไม่มีใครคาดคิดค่ะ ความขี้เกียจของสามีที่ผ่านมา และการผจญภัยในวังทำให้แอดมินรู้สึกถึงความไม่แน่นอนในชีวิต ความน่ารักและมุมมองชีวิตว่า อาจจะไม่ใช่การดิ้นรนสุดชีวิต แต่กลับการใช้ชีวิตรอวันตายเป็นปลาเค็มค่ะ เนื้อหาในหนังสือสะท้อนให้เห็นถึงการใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ แม้จะเผชิญกับความสูญเสียและความเจ็บปวด หวานใจของเธอคือประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้เปลี่ยนแปลงและเติบโตขึ้น Admin Ploy ชอบในความเรียบง่ายของการเล่าเรื่อง ความคล่องแคล่วและภาษาที่เข้าใจง่าย ทำให้การอ่านเป็นเรื่องสนุกและเพลิดเพลินค่ะ แต่ในบางช่วงก็อาจรู้สึกว่าตัวละครเดินเรื่องช้าไปนิดหนึ่ง โดยรวมแล้วแอดมินมองว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่ชอบอ่านนิยายรักมีความแฟนตาซี หรือต้องการประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่าง แต่ถ้าคุณกำลังมองหาเรื่องราวที่เข้มข้นหรือแรงบันดาลใจ อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะค่ะ ถ้าชอบหนังสือเล่มนี้ อย่าลืมไปสั่งซื้อกันที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ กดถูกใจ แสดงความคิดเห็น และติดตามช่องของ Admin Ploy เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวหนังสือดีๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ